สวัสดีครับ พบกับผมโบ้ซื้อขายรถยนต์มือสองนะครับ วันนี้วันที่ 17 มีนาคมนะครับ ผมมาทำการรีวิวถ่ายคลิปนะครับ Toyota Corona Exsior นะครับ ลูกค้าครับตัวนี้เป็น Exsior นะครับ ไม่ใช่ท้ายโด่งนะฮะเป็นตัว Exsior แล้วนะครับ เป็น ปี 2540 นะครับ หรือว่าปี 97 นะครับ เครื่องยนต์ 1.6 นะครับ CA 1.6 หรือว่า 1,600 cc นะครับ เป็นระบบเกียร์ธรรมดานะครับ เกียร์ธรรมดากระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกนะครับ เอกสารครบโอนพรบภาษี ปี 2567 นะครับ ปีนี้นะครับผม ลูกค้าครับ ใครที่อยากจะได้ Exsior เกียร์ธรรมดานะครับ คันนี้มาแล้วนะครับ ลูกค้าครับ สายโคโรนาไม่ควรพลาดเลยนะครับ ตัวนี้ไม่เคยติดแก๊สนะครับ ไม่เคยผ่านแก๊สมาก่อนนะครับสำหรับท่านใดที่ อยากจะได้รถยนต์ที่ไม่เคย ผ่านการติดตั้งแก๊สมาก่อนในคันนี้ตอบโจทย์ได้อย่างดีนะครับ ผมจะขออนุญาตนำพาลูกค้าทุกคนทุกท่านนะครับ เข้ามารับชมการรีวิวถ่ายคลิปนะครับ ด้านนอกด้านในด้านซ้ายด้านขวาไปพร้อม ๆ กันนะครับ ลูกค้าครับคันนี้นะครับบอกได้เลยว่าสภาพพร้อมใช้งานได้เลยนะครับ ผมเครื่องดีช่วงล่างดีนะครับแอร์เย็นนะครับผมนะฮะเดี๋ยวผมจะนำพาทุกท่านนะครับ รับชมการรีวิวสีด้านนอกกันก่อนนะครับ ผมเรื่องของสีนะฮะลูกค้าสีจะได้เป็นสีเดิมบางทั้งคันนะครับ จะมีแค่ริ้วรอยเล็กๆน้อยๆนะครับ ตามอายุการใช้งานเท่านั้นเองนะครับ ราคาที่ผมจะลงขายนะครับ ตามสเต็ปของผมโบซื้อขายรถยนต์มือสองนะครับ ผมจะแจ้งไว้หน้าชื่อเรื่องอย่างชัดเจนเลยนะครับ ส่วนขณะที่ผมขายออกไปแล้วนะฮะผมจะมีการวงเล็บหน้าชื่อเรื่องว่าขายแล้วนะครับ ผมอย่างชัดเจนกันเลยทีเดียวนะครับ มาชมกันเลยนะครับ ลูกค้าครับ คันนี้บอกได้เลยว่าใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ลูกค้านะครับผมเครื่องดีช่วงล่างดีนะครับ สามารถวิ่งทางไกลได้นะครับ วิ่งข้ามจังหวัดได้สบายใจหายห่วงนะครับผมนะครับ เครื่องดีแน่นอนนะครับผม นะฮะเรื่องของสีนะครับ ลูกค้าสีผมให้เลยนะครับ 70-80% นะครับ นะฮะลูกค้า จะมีก็แค่ริ้วรอยเล็กๆน้อยๆนะครับ ตามอายุการใช้งานเท่านั้นเองนะครับ ผมลูกค้าชมกันได้เลยนะครับ ผมท่านใดที่หารถบ้านราคาหลักหมื่นเอาไว้ใช้งานนะครับคันนี้มาแล้วลูกค้าคันนี้มาแล้วนะครับ ตอบโจทย์ได้อย่างดีเลยนะครับ ไม่ควรพลาดเลยนะครับ ลูกค้านะครับเอาไว้กันแดดกันฝนนะครับ ไปไหนมาไหนเป็นครอบครัวได้อย่างสบายๆนะครับ ไม่ต้อง ไปขับมอเตอร์ไซค์ให้ร้อนนะครับ ไม่ต้องไปขับมอเตอร์ไซค์ แบบว่าต้องเปียกฝนเลยนะครับ ลูกค้านะฮะ นะครับผมนี่คือสีบรรยากาศภายใน ภายนอกฝั่งซ้ายนะครับ เดี๋ยวผมจะวนไปฝั่งขวากันบ้างนะครับ ลูกค้านะฮะ เรื่องของสีลูกค้าสบายใจได้เลยนะครับ เรื่องของสีจะสวยเลยนะครับ จะมีริ้วรอยเล็กๆน้อยๆตามอายุการใช้งานนะครับ เหมาะสม กับราคาที่ผมจะลงขายแน่นอนนะฮะลูกค้านะครับ เหมาะสมแน่นอนนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับคันนี้เปิดอยู่ไม่ถึง 50,000 บาทนะครับ ลูกค้า 40,000 กว่าบาทเท่านั้นเองลูกค้าก็สามารถที่จะเป็นเจ้าของรถยนต์คันนี้ได้แล้วนะครับผมอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับ หรือว่าเมืองโคราชนะฮะลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะฮะ ถ้าไม่สะดวกเดินทางมารับนะครับผมมีบริการจัดส่งให้ลูกค้าได้ด้วยถึงหน้าบ้านนะครับลูกค้าไม่ต้องมาให้เหนื่อยไม่ต้องมาให้เสียเวลาเลยนะครับเบอร์โทรผมก็เบอร์เก่าเบอร์เดิมนะครับ 0855754369 นะครับ add ไลน์ขอข้อมูลเพิ่มเติมนะครับขอพิกัดขอ location หรือว่าจะวิดีโอคอลมาดูรถสดๆได้ที่ 0830005440 นะครับลูกค้านะลูกค้าอยากจะดูจุดไหนตรงไหนมุมไหนเป็นพิเศษนะครับ add ไลน์เข้ามานะครับวิดีโอคอลก็ได้นะครับผมนะฮะ นี่ครับเรื่องของสีลูกค้า ผมก็พยายามดูให้ลูกค้าอยู่ว่ามันน่าเกลียดตรงไหนไหมครับ แต่ว่าในสายตาของผมเองในความคิดส่วนตัวของผมเองนะ ก็สีเนี่ยผมให้เลย 70% นะครับลูกค้าไม่น่าเกลียดนะครับผมไม่น่าเกลียดนะครับ ขับไปไหนมาไหนเนี่ยไม่อายใครอย่างแน่นอนนะครับผมนะฮะ ทรงเขาสวยเลยนะครับลูกค้า ยิ่งท่านใดที่เป็นสายของโคโรนาเนี่ยจะรู้ดีนะครับว่าตัวนี้เจ้าตัวนี้นะครับ เจ้าตัวที่4A หรือว่า 3S เนี่ยนะครับจะเป็นรุ่นที่ทนมากลูกค้า ผ่านไปกี่ปีกี่ปีก็ยัง ครองอันดับหนึ่งในใจของลูกค้าใครหลายๆคนหลายๆท่านนะครับผมนะฮะเป็นเครื่องที่ได้รับฉายาว่าทนจริงนะครับทนจริงอึดจริงนะครับผมนะครับท่านใดที่จะนำไปติดตั้งแก๊สก็ทนนะลูกค้านะแต่ผมว่าไม่ต้องติดนะฮะไม่ต้องติด ก็ได้ลูกค้านะครับมันก็ ไม่ต่างกันมากลูกค้านะครับ แต่ตัวนี้ตัวประหยัดน้ำมันอยู่แล้วนะครับผมตัวประหยัดน้ำมันอยู่แล้วนะครับ 1,600 ซีซีเท่านั้นเองนะครับผมเป็นเกียร์ธรรมดาด้วยนะครับเกียร์ธรรมดากระจกไฟฟ้านะครับผมพวงมาลัย power เบาสบายนะครับผมเครื่องยนต์หัวฉีดนะครับผมสุดยอดแห่งความประหยัดน้ำมันนะฮะ นะครับผู้ชายขับได้ผู้หญิงก็ขับได้เช่นเดียวกันนะครับโอเคนี่คือรอบนอกนะลูกค้านะรอบนอกผมสรุปให้เลยนะครับสีสวย 70% นะครับผมสีไม่อายใครอย่างแน่นอนนะครับไม่อายใครอย่างแน่นอนราคาสามารถจับต้องได้อย่างแน่นอนนะครับราคาเบาๆราคาเทียบเท่ากับมอเตอร์ไซค์นะครับผม นะฮะ ขออนุญาตฝาก Honda City เมื่อวานนะลูกค้านะเมื่อวานผมลง Honda City ไว้1คันนะครับ สีบอลทองนะครับ ตัวนั้นก็ยังอยู่นะครับยังอยู่นะครับผมสนใจก็โทรมาได้นะครับที่เบอร์ 0855754369 นะครับลูกค้าสามารถเข้าไปชมคลิปเก่าของผมที่ผมลงไว้เมื่อวานได้เลยนะครับผมนะฮะ รอบนอกผ่านไปนะลูกค้านะโอเค รอบนอกเราสรุปกันแล้วนะครับสี 70% นะครับผม ชมด้านในกันต่อครับ มาเลยครับผมด้านในนี่สวยๆเลยนะครับฟิล์มสู้กับแดดได้อย่างสบายๆเลยนะครับผมนะฮะฟิล์มเนี่ย เท่าที่ดูเนี่ยลูกค้าเดิมเจ้าของเดิมเนี่ยฮะ ติดมาให้ใหม่แล้วนะครับรอบคันเลยเพราะฉะนั้นลูกค้าคนที่จะซื้อต่อจากโบ้ซื้อขายรถยนต์มือสองเนี่ยคุ้มมากๆเลยนะครับคุ้มมากๆเลยไม่ต้องเอาไปทำอะไรนะครับลูกค้าเอาไปใช้งานได้เลยนะครับซื้อจากผมไปนะครับรับชุดโอนจากผมนะครับแล้วก็ลูกค้านำไปโอนที่ จังหวัดของลูกค้าอยู่ได้เลยนะครับอยู่จังหวัดไหนก็โอนได้นะครับรับชุดโอนลอยจากผมไปนะครับ นะฮะ สามารถที่จะเข้าไปที่สำนักงานขนส่งประจำจังหวัดของลูกค้าอยู่ได้เลยนะครับผมนะฮะตัวนี้กระจกไฟฟ้านะครับลูกค้ากระจกไฟฟ้าสามารถขึ้นลงครบทั้ง4บานเลยนะครับสามารถที่จะควบคุมหรือว่า control ที่สวิตช์ฝั่งคนขับได้เลยนะครับ นะฮะไม่ต้องมาไล่กดทีละบานละบานนะครับสามารถกดที่สวิตช์ฝั่ง แผงประตูคนขับได้เลยนะครับสามารถควบคุมได้เลยนะครับผม นะฮะ เรียกได้ว่า ใช้งานได้ครบเลยนะครับ เรื่องของกระจกไฟฟ้านะครับอำนวยความสะดวกสบายให้แก่ผู้ขับขี่และก็ผู้นั่งโดยสารไปด้วยนะครับตัวนี้ body กว้างขวางนะครับลูกค้าเหมาะมากๆเลยสำหรับท่านใดที่มีสมาชิกในครอบครัวประมาณสัก 4-5 คนขึ้นไปนะครับผมตัวนี้เป็น body กว้าง body ใหญ่นะครับผมนั่งสบายแน่นอนนะครับไม่อึดอัดนะครับ ลูกค้าตัวนี้จะได้แอร์แบ็กด้วยแอร์แบ็กก็คือถุงลมนิรภัยฝั่งคนขับนะครับ นะลูกค้าได้แอร์แบ็กด้วยนะครับผมสุดยอดมากๆเลยนะครับ มาชม ด้านในฝั่งขวากันต่อนะครับเดี๋ยวเราไล่ไปชม ทีละช็อตทีละช็อตนะครับ ลูกค้าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับซื้อรถยนต์คันนี้ไปนะครับสภาพพร้อมใช้งานนะครับผม นะฮะ สภาพสวยๆอย่างนี้ผมเชื่อเหลือเกินนะครับอยู่ไม่กี่วันแน่นอนครับ นะฮะอยู่ไม่กี่วันแน่นอนนะครับผมเครื่องยนต์ 1,600 ด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาเครื่องยนต์ 1.6 นะครับผมไม่ควรพลาดเลยนะครับลูกค้านะครับได้เห็นคลิปนี้ตอนไหนก็สามารถที่จะโทรเข้ามาหาผมได้ตลอดนะครับ นะฮะผม standby โทรศัพท์ไว้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับลูกค้าสามารถโทรมาได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ นะฮะข้างในก็เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่เดิมแท้จากโรงงานนะครับสภาพสวยนะครับไม่มีฉีกขาดนะครับภายในสะอาดนะครับ เป็นของเดิมของแท้จากศูนย์จากโรงงานเลยนะครับ ต่อไปเดี๋ยวไปชมบรรยากาศภายใน ห้องโดยสารตรง ประตูฝั่งคนขับกันบ้างครับ นี่ครับเอกลักษณ์ของ Toyota Corona Exsior เวลาที่เราเสียบกุญแจคาอยู่นะครับถ้าเราเปิดประตูฝั่งคนขับนะครับมันจะมีเสียงสัญญาณ ดังตึงตึงตึงนะครับนี่คือเอกลักษณ์ของ Exsior นะครับผมถ้าเราดึงกุญแจออกเสียงมันก็จะหายนะครับผมนะครับอันนี้เป็นสัญญาณเตือนว่าเราลืมกุญแจรถนะครับ นี่ครับผมโอเคนะครับ นี่ครับผมด้านในฝั่งคนขับนะครับสวยครับ เกียร์ธรรมดาเข้าง่ายนะครับพวงมาลัย power เบาสบายนะครับโอเค เดี๋ยวผมไปเปิดหัวเปิดท้ายให้ลูกค้าได้ชมกันครับ มาเลยครับ มาเลยครับมาเลยครับ สวยๆเลยนะครับผมลูกค้าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับเหมาะสมกับราคาที่ผมจะลงขายแน่นอนนะลูกค้านะฮะราคาเบาๆราคาสบายๆนะครับราคาที่ใครหลายๆคนหลายๆท่านสามารถเป็นเจ้าของได้ง่ายๆนะฮะลูกค้านะฮะเป็นเจ้าของได้ง่ายๆเลยราคานี่ 40,000 กว่าบาทนะฮะ ไม่ถึง 50,000 นะครับลูกค้านะฮะแล้วก็ราคาผมแจ้งไว้น่าเชื่อเรื่องนะถ้าหากลูกค้า สามารถที่จะเดินทางมารับเองได้นะฮะผมอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับ ถ้าลูกค้าจะมารับเองผมแนะนำให้ลูกค้านั่งโดยสารมาได้เลยนะครับแล้วก็ขับรถยนต์คันนี้กลับไปนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สามารถที่จะ เดินทางมารับรถยนต์คันนี้ได้ด้วยของตัวเองนะครับผมจะลดค่าน้ำมันให้นะครับช่วยค่าน้ำมันช่วยค่าเดินทางแน่นอนนะครับลูกค้าผมไม่ได้เอาเต็มนะฮะ หรือว่าท่านใดที่ไม่สะดวกมานะครับไม่สะดวกมาผมก็บริการจะส่งให้ได้เลยถึงหน้าบ้านนะครับถึงหน้าบ้านหน้าเรือนนะครับผมค่าจัดส่งก็จะขึ้นอยู่กับ ตามระยะทางของลูกค้าอยู่นะฮะ ลูกค้าอยู่จังหวัดไหนก็เดี๋ยวเราคุยกันนะครับค่าน้ำมันค่าคนขับนะครับ ผมก็ เวลาส่งผมก็จะบางทีผมก็จะให้สไลด์นะฮะรถสไลด์ออนของผมนะครับทีมงานที่ ใช้งานใช้บริการกันเป็นประจำอยู่ก็จะให้เขาไปส่งนะครับแต่ถ้าว่าคิวเขาไม่ว่างผมก็จะ ขับรถตามกัน2คันนะครับขับรถยนต์คันนี้ไปคันหนึ่งแล้วก็รถส่วนตัวผม คันหนึ่งนะครับขับ2คันนะครับแล้วก็จ้างคนขับคนหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวค่าน้ำมันนะครับค่าน้ำมันค่าขนส่งเราคุยกันนะครับผม นะครับ โทรเข้ามาได้นะครับ 0855754369 นะครับโอเคด้านนอกด้านในนะครับด้านซ้ายด้านขวาเราดูครบแล้วนะครับผมแล้วก็เหลือบรรยากาศภายในห้องเครื่องมาดูห้องเครื่องกันต่อครับลูกค้า เครื่องคันนี้นะบอกได้เลยว่าเครื่องแห้งๆนะฮะลูกค้านะฮะ ขออนุญาตเปิดนะครับ ขออนุญาตค้ำฝากระโปรงนิดหนึ่งนะครับเครื่องสวยเลยลูกค้านะฮะ คันนี้เครื่องสวยเลยนะครับนะฮะ เดี๋ยวเริ่มต้นกันที่ฝากระโปรงกันก่อนครับ ฝากระโปรงเนี่ยเป็นฝากระโปรงเดิมแท้จากโรงงานนะครับจะมาพร้อมกับแผ่นกันความร้อนอย่างนี้นะครับสภาพสวยนะครับผม นะฮะรถไม่มีชนหนักนะลูกค้านะไม่มีชนหนักไม่เคยติดตั้งแก๊สนะครับผม นี่ครับห้องเครื่องสวยๆสะอาดสะอ้านแบบนี้เลยนะครับลูกค้าดูกันช้าๆชัดๆนะฮะ ดูกันแบบช้าๆชัดๆไปเรื่อยๆเลยนะครับผมคานหน้าเดิมนะครับ คานหน้าเดิมแท้จากโรงงานนะครับผมรถไม่มีชนหนักมาแน่นอน 1,000,000%นะลูกค้านะฮะ นี่ครับไล่มาเลยครับไล่มาที่แก้มซ้ายนะครับ นี่ครับผมลูกค้าดูหัวน็อตได้นะครับ สวยๆเลยลูกค้าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะ ขอย้ำว่าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับแผ่นเพจยังอยู่ครบนะครับแผ่นเพจแผ่นมกยังอยู่ครบนะครับหมายเลขตัวถังชัดเจนเลยนะครับผม นะฮะ โอเคต่อไปดูบรรยากาศภายในตัวเครื่องกันบ้างครับ เครื่องเนี่ยแห้งๆนะลูกค้านะ ตามฝาวาล์วเนี่ยไม่มีเยิ้มออกมาเลยนะครับ แบบนี้เขาเรียกว่าเครื่องแห้งๆนะครับ นี่ครับผม สุดยอดแน่นอนลูกค้าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน นะครับแล้วก็ กระปุกตรงนี้นะครับลูกค้ากระปุกตรงนี้จะเป็นกระปุก ABS นะ คันนี้ได้เป็นระบบเบรก ABS นะครับผมหยุดเบรกได้นะครับห้ามล้อห้ามเบรกได้ด้วยระบบเบรก ABS นะครับแล้วก็มี Airbag หรือว่าถุงลมนิรภัยฝั่งคนขับด้วยนะครับโอเค ลำดับต่อไปครับผมจะไปสตาร์ทเครื่องนะครับเพื่อที่จะให้ลูกค้าได้รับฟังเสียงกันนะครับมาเลยครับลูกค้า เสียงเครื่องก็โอ้โหเงียบสนิทเลยลูกค้านะฮะ เสียงเครื่องเงียบๆนะครับตัวนี้เป็นสีเขียวนะครับสีเขียวเหนียวซับนะครับขับแล้วดีขับแล้วรวยนะครับหาเงินมาได้เท่าไหร่ก็ เหลือเท่านั้นนะครับ เป็นสีเขียวเหนียวซับนะครับผม และก็ยิ่งจะ หาเงินหาทองให้ลูกค้าอย่างแน่นอนนะฮะลูกค้า นะครับ ขับคันนี้แล้วไม่ต้องเป็นหนี้เป็นสินนะครับ ลูกค้าไม่ต้องไปผ่อนเป็นรายเดือนนะครับ โอเค มาชม มาฟังเสียงกันนะครับ เสียงห้องเครื่องนะครับ ลูกค้าลองฟังเสียงเลยนะ และผมจะ ดึงที่วัดน้ำมันเครื่องขึ้นให้ลูกค้าได้ชมด้วยนะครับผม นะฮะฟังเสียงเครื่องกันก่อนครับลูกค้า โอเคครับลูกค้าเสียงเครื่องนิ่มๆมากเลยนะฮะ ต้องขออภัยนะครับ มีเสียงเครื่องบิน บินผ่านพอดีนะครับ อาจจะมีเสียงรบกวนนะครับ ต้องกราบขออภัยลูกค้าด้วยนะครับ โอเค เป็นไงบ้างครับลูกค้าครับ นี่ก็คือการรีวิวนะครับ Toyota Corona นะฮะ Exsior นะครับ ปี 1997 นะครับผมเครื่องยนต์ 4A นะครับ 1,600 cc นะครับ เป็นระบบเกียร์ธรรมดานะครับ กระจกไฟฟ้านะครับ ระบบเบรก ABS นะครับ มี Airbag หรือว่าถุงลมนิรภัยนะครับ เอกสารครบโอน พรบภาษี 2567 ปีนี้นะครับผมลูกค้าครับ รถพร้อมใช้งานนะครับ รถพร้อมใช้งาน รถอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ถ้าลูกค้าไม่สะดวกเดินทางมารับผมบริการจัดส่งให้ได้ถึงหน้าบ้านนะครับ วันนี้ผมโบนะครับต้องขอกราบขอบคุณลูกค้าทุกคนทุกท่านนะครับที่สละเวลาอันมีค่าของทุกท่านเข้ามารับชมการรีวิวถ่ายคลิปนะครับ วันนี้ผมโบพร้อมกับ Toyota Corona Exsior สีเขียวเหนียวซับคันนี้ต้องขออนุญาตกราบลาลูกค้าที่น่ารักไปก่อนนะครับ แล้วก็เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปแล้วก็คันต่อไปนะครับ วันนี้ผมโบนะครับขออนุญาตกราบลาไปก่อนแล้วครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ